สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family เช้านี้ครับภารกิจตอนเช้าเราก็เหมือนเดิมครับวันนี้มีแดดอากาศค่อนข้างหนาวครับเราก็เลยต้องเอาเด็กๆออกมาพึ่งแดดกัน นี่ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับไก่ ตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ใส่สุ่ม อันนี้ชุดโตหน่อยแล้วก็เอากินข้าวอยู่ในนี้ เอาออกมาพึ่งแดดครับกินข้าวกินยากินน้ำเรียบร้อยนะฮะ นี่ก็พึ่งแดดกันไป มีหลายไซส์หลายรุ่นครับช่วงนี้นี่ก็ กินข้าวกินน้ำเห็นไหมครับมีน้ำมียา นี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยครับผม ในน้ำเราก็ใส่ยานะครับไม่ต้องสงสัยทำไมน้ำเป็นสีแดงกินข้าวเปลือกกินหัวอาหารครับชุดนี้ก็เกือบเดือนแล้ว นี่ก็พ่อพันธุ์ครับออกมาพึ่งแดดครับ อาบน้ำไล่เขาเรียกว่าไล่ตัวไล่ครับแล้วก็กินข้าวเปลือกไม่ให้กินหัวอาหารนะครับพ่อไก่จะอายุเยอะแล้วก็จะกินข้าวเปลือก ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับก็กระป๋องนมเปรี้ยวขวดเล็กครับขวด5 บาทอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะครับแค่นั้น อันนี้ก็พ่อพันธุ์ตัวใหม่ของเราครับโอ้โหช่วงนี้พีเอฟนำเข้าพ่อพันธุ์ตัวใหม่บ่อยจังวะ <laughs> นี่ครับสีที่เราตามหามาแล้วเห็นไหม ไปเดินไปย้อนแสงซะอีกลูก นี่ครับ แข้งดำตาดำปากดำมาแล้วนะครับผมเล็บเล็บดำหมดครับ สวยงามเลยนี่เอ้ยสวยอยู่ นะฮะแข้งดำคลิปเล็บก็ดำ ปากดำตาดำตัวดำ กว่าเราจะตามหาได้มาครับ สวยงามกันเลยทีเดียว เราได้สีที่ต้องการแล้วคราวนี้มาดูนะครับว่าการที่เขาให้ผลผลิตกับเราเนี่ย เราจะใช้ประโยชน์ได้จริงไหม <laughs> เพิ่งได้มาวันนี้วันที่ 3เมื่อวานวันที่2นี่เมื่อวานวันแรกนะครับ มาถึงเมื่อวานเพียบก็ทำวัคซีนไปเลยนะมาถึงปุ๊บทำวัคซีนเลยครับเพราะว่าได้พ่อไก่ตัวนี้มาไม่ได้ไกลครับอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้ๆกันนี่แหละ ก็จะไปตามหาตัวเจอนะ ก็ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วก็เลยถือว่าย้ายมาไม่ต้องรอถึงอาทิตย์ครับแล้วก็ทำวัคซีนเลยแต่ก็รอลุ้นอยู่แต่เช้านี้มาก็สดใสครับทำวัคซีนหมดแล้ว นี่ฮะพวก พ่อไก่ไก่หนุ่ม ตอนนี้ของเราทำวัคซีนกันหมดแล้วนะครับไล่ทำวัคซีนเมื่อวานนะครับ ไล่ทำวัคซีนเป็นอหิวาครับทุกตัวเลยนะครับ เหลือแต่แม่ไก่เนาะเพราะว่าแม่ไก่เนี่ย เราจะฉีดตอนที่เขาฟักไข่เสร็จแล้วแล้วลูกได้1 เดือนนะครับเราจะฉีดตลอดนะครับลูกได้1 เดือนแล้วก็ฉีดลูกด้วยฉีดแม่ด้วยอย่างนี้นะครับแต่ส่วนไก่ที่โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับเราก็จะเริ่มทำวัคซีนซ้ำเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวลมพัดอะไรอย่างเงี้ยให้อีลุงตุงนางเลยนะครับพี่เอฟก็เลยต้องทำวัคซีนอหิวาเพิ่มเข้าไปนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอหิวามาหรือว่าจะเป็นนิวคาสเซิลมานะ แต่เราก็ถามพวกเพื่อนๆทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นอหิวาเข้าเราก็เลยทำวัคซีนอหิวาเนาะเพราะว่าไก่หนุ่มเนี่ย ก็ต้องออกกำลังกายเยอะช่วงที่เขาออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเขาก็จะอาจจะแบบปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยทำให้ภูมิคุ้มกันตกก็จะทำให้เขาป่วย ง่าย นะเหมือนคนเรานี่แหละคนเราพอเข้าฟิตเนสวันแรกเสร็จปุ๊บเช้าลุกขึ้นมาโอ้โหปวดเมื่อยเหมือนจะเป็นไข้นั่นเลยเหมือนกันครับ นะเราก็เลยต้องปูพรมไปก่อนปุ๊บหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็พักฟื้นเขาประมาณสัก2 อาทิตย์ถ้าให้ดีก็สัก1 เดือนนะครับแล้วเราก็ค่อยออกกำลังกายเขาแบบหนักๆจัดเต็มกันก็ว่าไปเนาะ ก็ส่วนมากก็น่าจะเจ็บจับมาสักประมาณ ไก่รุ่นประมาณ6 เดือน7 เดือนนะครับเพิ่งเริ่ม งวมสุ่มปุ๊บแล้วก็ทำวัคซีนเลยนะครับทำวัคซีนถ่ายพยาธิอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ลมแรงๆเดี๋ยวเราก็ต้องมา ทำอะไรที่มันกั้นลมเล็กน้อยเนาะ อีโอหนาวเหรอนอนตากแดดเนี่ย นี่ละเพราะไก่เราปกติเราใส่ รี่ไว้ชั้นข้างในกันยุงเนาะตรงเนี้ยตรงประตูเราก็มาใส่สแลนปิดไปอีกหนึ่งชั้นครับ ตอนนี้เราไม่เน้นกันยุงแล้วเราเน้นกันลม นี่ปิดที่ประตูแล้วก็ใส่ที่ม้วนเก็บขึ้นไปเห็นไหม พอเราปิดประตูแล้วก็ตอนเย็นพอเรา จะปิดล้าวอ่ะล็อกประตูเห็นไหมล็อกประตู ตรงนี้ล็อก เสร็จปุ๊บเราก็เอาสแลนตัวบนครับลง นะ ข้างในก็จะเป็นนี่ฝั่งนี้ก็เปิดมาปุ๊บตรงนี้ก็มีรูไว้ส่อง <laughs> มีรูไว้ส่อง นี่ไง แล้วตรงที่แม่ไก่เขาเลี้ยงลูกเห็นไหมเนี่ยฟัก พอฟักลูกลงมาก็เลี้ยงอยู่ในล้าวแบบนี้แล้วก็ปิดกันลมโกกเข้ามาครับลูกไก่ก็แข็งแรงแล้วให้แม่เขาเลี้ยงเลยอีกแม่หนึ่งก็กำลังฟักอยู่ข้างใน แล้วเดี๋ยวอีกช่องหนึ่งช่องนู้นตอนแรกพ่อไก่อยู่ ตอนนี้ตอนแรกพ่อไก่อยู่ตอนนี้พ่อไก่ออกไปอาบแดดเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาพ่อไก่ออกแล้วตรงนี้แล้วก็จะเอา ลูกไก่เล็กๆเข้ามาอยู่ในนี้แทนเพราะว่า การลมดีแล้วเดี๋ยวพ่อไก่จะไปอยู่ล้าวล็อกนู้น อยู่ล็อกนู้นเพราะว่าพ่อไก่นอนสุ่มกลางมุ้งได้นะครับตอนนี้ลูกไก่ก็จะให้อบอุ่นไว้ก่อน เพราะว่าหนาวมากนะครับปีนี้ทำไมหนาวจังกันไม่รู้ พอเราปิดประตูเสร็จปุ๊บ เราล็อก พอเราล็อกเสร็จปั๊บเราก็เอานี้ลง เห็นไหม เนี่ย ก็ง่ายๆครับไม่ต้องไปโอ้ตอนนี้ยังไม่ต้องไปเอาละเอียดอ่ะ ไม่ต้องเอาไปเอาดีอ่ะเอาที่ ใช้งานได้เร็วๆปุ๊บเนี่ย ก็การลม สองชั้นและ การลมหนาวได้ สบายๆนะครับ เอ๊ฝึกลูกไก่ลงเล้าแล้วครับ อันนี้รุ่นเล็กนะยังอยู่รวมด้วยกันได้ <laughs> รุ่นอายุ1 เดือนนะครับ แล้วก็อายุ3 อาทิตย์นะแล้วก็อายุ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัวน้อยๆเนี่ย อยู่กันเต็มเลยยังไม่ได้ ทำวัคซีนอะไรนะครับ ยังอยู่ในเล้าอยู่ในเล้านี้ ยังอยู่ในเล้าควบคุมอยู่ยังกันแดดกันลมกันฝนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอก็เช้ามาก็ยังออกไปตากแดดอยู่ ตากแดดกิน หญ้านะครับ แล้วก็ให้กินยาผสมน้ำนะยาวิตามินแก้เครียดแก้ไข้ ผมจะรอนู่นนะประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนนะครับ แล้วถึงค่อยทำวัคซีนเนาะ นี่ ก็ลูกไก่ออกเยอะครับ เดี๋ยวค่อยๆจะค่อยๆเอามารวมกันไว้นะครับ เอาให้เขาแข็งแรงก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม อันนี้สายต่างชาตินะครับ ข้าวผสมสองแม่ครับอันนี้ปล่อยผสมกันเองครับผม พ่อเป็นเยียนะ เยียอ่อนๆ